สวัสดีค่ะ ดิฉันวาสนาเกิดการนะคะ เป็นที่ปรึกษาการขาย ของบริษัทสยามนิสสันชุมพรจำกัดนะคะ สาขาหลังสวนนะคะ วันนี้จะมาพูดในเรื่องการสร้างความประทับใจแก่ลูกค้านะคะ การสร้างความประทับใจแก่ลูกค้าในส่วนของบุ๋มเองนะคะจะเริ่มต้นด้วยการสร้างความประทับใจในครั้งแรกหรือว่า first impression แก่ลูกค้านะคะ เราต้องรับรองลูกค้าหรือว่าพูดคุยกับลูกค้าให้เสมือน คุยกับเพื่อนคุยกับญาตินะคะเราต้องมีความชัดเจนและความจริงใจก่อนหากเราสร้างความประทับใจครั้งแรกที่เราได้พบกันแล้วนะคะอะไรอะไรมันก็จะง่ายขึ้นนะคะ ต่อมานะคะ เราก็ต้องสร้างความชัดเจนให้แก่ลูกค้าทั้งในเรื่องรายละเอียดของตัวรถ การตอบคำถามที่ลูกค้าสงสัยหรือแม้แต่รายละเอียดแคมเปญต่างๆนะคะ ความชัดเจนต่างๆเนี่ยค่ะอย่างเช่นแคมเปญเท่าไหร่แถมอะไรอย่างนี้นะคะต่อไปก็จะเป็นเรื่องของการซื้อขายเราก็ต้องชัดเจนในเรื่องว่าลูกค้าจะต้องออกเงินเท่าไหร่ไฟแนนซ์ต้องเริ่มที่ตรงไหน จะต้องเป็นการร่วมมือระหว่างเราลูกค้าและก็ไฟแนนซ์นะคะเราก็ต้องชัดเจนทั้ง3ฝ่ายแล้วก็ ต้องคอยสอบถามความต้องการของลูกค้าด้วยนะคะว่าลูกค้าต้องการอะไร ต้องการแบบไหนมีเงินเท่าไหร่ ส่วนเรามีแคมเปญเท่าไหร่อันไหนที่เราให้ได้เราก็จะให้ส่วนอันไหนที่เราไม่สามารถให้ได้เราก็จะไม่รับปากลูกค้า เราต้องชัดเจนตรงนี้ด้วยนะคะถ้าไม่งั้นเราก็จะเข้าตัวแล้วก็ กลายเป็นว่าเราขายเกินอันนี้ก็ไม่ควรนะคะ แล้วก็หลังจากที่เราได้ทำการขายไปแล้วเราก็ต้องมีการบริการหลังการขายที่ชัดเจนอย่างเช่นในกรณีที่นัดลูกค้าเข้าศูนย์หรือว่า นำรถออกไปใช้แล้วเกิดปัญหาใช้ดียังไงเราก็ต้องสอบถามหรือแม้แต่กรณีในที่ลูกค้าไม่ได้ตกลงซื้อหรือเข้ามาเพื่อสอบถาม เพื่อเปรียบเทียบเราก็ต้องใส่ใจเพราะอาจจะทำให้เกิดการซื้อหรือการแนะนำในภายภาคหน้าต่อไปได้ในส่วนของบุ๋มในการสร้างความประทับใจก็จะประมาณนี้นะคะถ้ายังไงก็ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ